สวัสดีครับ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวเจ้า 15 ครับ
โอ้ย ขายแล้วก็บ่ยากดอก
ข้างทางนี้ก็อยากน้ำเลิกแน่นะครับพี่น้อง
โอ้ย คันแม่นบักเล็กเฮ็ดนั่นบ่ มันเบิดอะไรเขาจำ เบิดอะไร
ว่าอยู่มันสิรถกันสิแก่ใส่ว่ามันบ่แม่นอาหาร
นี่ รถเกี่ยว DC 60 รุ่นเก่านะครับ เพิ่นซื้อมาราคาบ่พอแสนครับ ใต้แสน เกี่ยวมานี่สิพอ 10 ปีแล้วครับ เจ้าของมันเป็นช่าง ฝั่งทางนี้น้ำเลิกครับ บ่กล้าโค้งมา บ่ได้เจอช็อตเด็ดเลยพี่น้อง ผมว่ารอบบางหันนี่เกือบจมนะครับ นั่นนั่นนั่น เกือบนะครับ ถ้าเบิ่งตอนเอาเขามาลง ทีมงานไดหนูอ้อมเต็มนะครับ หนูบ่ค่อยมีหรอกพี่น้อง มันเขาเพิ่นเฮาก็เกี่ยวนะ หนูบ่ได้โฮมกัน
ว่ามาซื้อข้าวฮอดหม่องนี่ตัวนี่
โอ้ย ลองเบิ่งซั่นเดียว มันเส้นนี่ล่ะ กูบอกคือมึงเด้อ มึงแก่ไปขาย
มีเฒ่าแก่มาซื้อข้าว
ขายกับ
ระยะเขาบ่มีสิโยน